หนึ่งเคล็ดลับนะคะ ขายของแพงยังไงนะคะ ให้ได้เดือนละล้านค่ะนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ ขายสินค้าแบบราคาสูงนะคะ คุณภาพสูงนะคะ เป็นสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศรางวัล รวมถึงมีนวัตกรรมที่ราคาค่อนข้างแพงนะคะ คุณจะต้องใช้ภาพลักษณ์แบบพรีเมียมนะคะ ภาพลักษณ์นะคะจะเป็นตัวบ่งบอกนะคะ ว่าสินค้าของคุณคุณภาพสูงนะคะ หรือคุณภาพต่ำนะคะ ฉะนั้นนะคะถ้าคุณขายสินค้านะคะออนไลน์นะคะ ที่มีราคาสูงภาพลักษณ์คุณต้องดีนะคะ ในโปรแกรม โอ บี เอส นะคะ สามารถสร้างฉากหลังนะคะเนรมิตให้ ภาพลักษณ์ของคุณน่ะดูแพงได้นะคะ มีบางองค์กรนะคะที่ไม่อนุญาตให้ตัวแทนออกมาไลฟ์สดนะคะ ต้องทำสัญญานะคะ ว่าได้รับอนุญาตให้ไลฟ์สดนะคะ คุณจะต้องส่งคลิปนะคะ หรือส่งไลฟ์สดไปให้เขาดูก่อนนะคะ การที่คุณภาพลักษณ์ไม่ดีนะคะหนึ่งนะคะจะทำให้บริษัทนะคะเสียชื่อเสียงนะคะ ก็คือทำให้ภาพลักษณ์นะคะเป็นสินค้าโลอะนะคะ เป็นสินค้าคุณภาพต่ำเกรดตลาดล่างนะคะ การที่ภาพลักษณ์คุณแพงนะคะ เท่ากับว่าคุณภาพสินค้าของคุณอะเป็นเกรดคุณภาพสูงนะคะ ฉะนั้นภาพลักษณ์สำคัญมากค่ะนะคะ ฉะนั้นนะคะวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ ต้องการสร้างตัวตนนะคะ ในภาพองค์กรใหญ่นะคะ สินค้าราคาสูงแนะนำว่า โอ บี เอส นะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะสร้างความน่าเชื่อถือนะคะ สร้างภาพลักษณ์แบบพรีเมียมนะคะ ฉะนั้นนะคะ กดติดตามคุณชลลี่ไว้นะคะ